แม่คิงคองคิงคอง มันน่ากลัวครับ สวัสดีครับวันนี้โทริจะพาทุกคนไปสวนสยาม ไปท่องป่าแอฟริกากันครับ ตามโทริไปนั่งรถไฟหาได้ในกันเลยครับ นี่เลยรถไฟขบวนนี้จะพาทุกคนโทริมาท่องป่าครับ รถไฟออกแล้วตามโทริไปกันเลย
ปูดปูดปูด
เร็วเร็วสัตว์ป่าดูตามโทริดูเร็วเร็ว มีลิงหลายตัวมากเลย นี่ก็คือกอริลลา นี่แสนน่ากลัว ยีราฟ
ม้าลาย
ม้าลาย นก กวางเดีย
เสือโทริเสือ
เสือ
แอบอุ๊ยตกใจ ช้าง อุ๊ยคอหันได้ด้วย ฮิปโป
นี่จระเข้
อุ๊ยมีตัวอะไรจริงๆอ่ะ
ของจริง
อย่าลืมกดติดตามให้โทริด้วยนะคะ